แต่วันที่หนึ่งจะกลับบ้านนะครับ สารคามไป ไปประชุมหมอลำ วันแรกที่หมอลำเข้าซ้อม นะครับก็จะซ้อมกับทีมงานสักสามรอบให้เข้าที่เข้าทาง นะฮะหลังจากนั้นก็จะนัดหมายวางแผนการซ้อมกัน นะฮะที่บ้านตอนนี้ซ้อม ของหมอลำใจเกินร้อยแดนเซอร์ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับการซ้อมเพลงก็เหลือแค่ลงเพลง เพลงโชว์นะครับก็เสร็จ นะฮะส่วนเพลงงานโชว์อื่นๆงานวัฒนธรรมวันนี้มื้อนี้เห็นบอกว่าซ้อมวัฒนธรรม นะครับมื้อนี้ ส่วนโชว์ใหญ่ๆโชว์อื่นโชว์ของหัวหน้าก็ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่นี่ก็ยังยังซ้อมลำมานี่นักดนตรีก็จะเข้าวันที่หนึ่งหมอลำก็จะเข้าวันที่หนึ่งพร้อมกันนะครับผมจะสีแยกซ้อม แล้วเราจะไปรวมกันขึ้นเวทีเริ่มขึ้นเวทีวันแรกนะครับที่ใช้ดนตรีสดก็น่าจะประมาณวันที่สิบ นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงพี่ๆแม่ๆนะฮะแต่ละบ้านก็สามารถส่งกำลังใจได้นะครับช่วงเดือนกันยาผมก็อยู่บ้าน เกือบทุกวันนะฮะแต่ว่า กลางคืนเนี่ยก็สิมีงาน มีงานคอนเสิร์ต เอ บี อยู่แอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยนะครับแต่ว่ามันอยู่โซนอีสานมันก็จะมีงานในโซนอีสานเดี๋ยวผมก็จะวิ่งแล้วก็กลับมาซ้อมกลางวันก็ต้องมาซ้อมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อาจจะพยายามนัดลูกน้องให้ให้ซ้อมช่วงกลางวันไปก่อนนะครับพอพอผมเสร็จงาน เอ บี แล้วนะครับวันที่สิบเจ็ด อืมพี่โต้ง ใส่งานเข้าไปสามงานส่งท้าย <laughs> สามคิวแบบจุกๆเลย นะวันที่สิบเจ็ด แล้วก็ หลังจากหันวันที่สิบแปดนะครับผมผมก็จะได้ซ้อมทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับเนี่ย เออแล้วก็บอกบุญพี่น้องนะครับ วันที่เจ็ดห่อข้าวต้มวันที่แปดตักบาตรตอนเช้า เจ็ดโมงเช้าทำบุญตักบาตรนะครับที่บ้านหมอลำใจเกินร้อยอันนี้คือเป็นบุญประจำที่เราทำก่อนก่อนออกวงทุกปีนะครับวันที่วันที่เจ็ดนี่คือห่อข้าวต้มแฟนคลับผู้ใดอยู่อยู่สารคามหรือผู้ใดอยากไปก็ได้นะครับไปเบิ่งซ้อมพร้อมแล้วก็ไปห่อข้าวต้มซอยแม่แตนเนาะนะฮะก็สิเอิ้นชาวบ้านเพิ่นออกมาห่อข้าวต้มซอยกันพระสงฆ์เก้ารูปนะฮะที่จะมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็เฮาทำบุญตักบาตรประมาณเจ็ดโมงเช้าของวันที่แปดนะครับเก้าโมงเช้าก็จะทำพิธีบวงสรวงนะครับสิบโมงนะครับก็สิไหว้ครูเก้าโมงนี่ก็จะบวงสรวงเทพเทวดาที่จะ ที่เขาเคารพนับถือนะครับ แล้วก็สิบโมงก็สิไหว้ครูไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับก่อนเฮาสิเปิดวงแต่ละปีเฮ็ดแบบนี้ ครับแต่ละปีเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้ว ก็สิมีตักบาตรพระเก้ารูปถวายพระไตรและก็สังฆทานนะพี่น้อง แฟนคลับ ก็ ท่านใด สะดวกนะครับ หรืออยากมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ก็มาได้นะครับมากินข้าวปุ้น มากินข้าวปุ้นลาบหมูมาค้ำคูณให้แน่นะครับ อันที่จริงก็คือเปิดวงแต่ละปีก็จะทำแบบนี้ นะครับ เปิดวงแต่ละปีก็สิเฮ็ดแบบนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ เฮาทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นทำดีทั้ง ทั้งสิ่งที่มองเห็นแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ เออเพราะว่าเฮาวิถีของหมอลำเนาะนะครับ แล้วก็ ศาสนาพุทธวิถีของคนอีสานเนี่ยครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดแล้วผมก็ทำมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีแรกนะครับ การไหว้ครูหรือทำบุญตักบาตรอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนกับเราที่ เบิกทางนะเปิดทาง แล้วก็ อะไรอ่ะ สร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อ ศาสนาต่อ ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์นะครับพ่อแม่ ทุกปีต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ เป็นเป็นประเพณีเลยนะครับ ปีนี้กำหนดเป็นวันที่แปด ก็จะเร็วหน่อย ตอนแรกผมกำหนดวันที่สิบเก้าผมก็ย่านว่า คือช่วงนั้นน่ะผมได้อยู่วงเต็มที่แล้ว อ่าผมก็เลย ผมก็เลยว่าเฮา ไป ไปเค้นเรื่องการซ้อมให้เวลากับการซ้อม สิดีกว่า นะเพราะว่าช่วงนั้นช่วงนั้นผมก็สิได้อยู่แบบ อยู่แบบ ลุยเต็มที่นะครับ เออหลังจากไหว้ครูวันที่แปดวันที่สิบก็จะเริ่มแจกชุดนะฮะแดนเซอร์ก็จะเริ่มขึ้นเวที วันที่หนึ่งนี่ระบบไฟก็สิเริ่มเข้าแล้วเครื่องเสียงก็เริ่มเข้าแล้ว นะครับไหว้ครูสอบไปบ่ไปครับผม เอาวันที่วันที่หกวันเกิดเพิ่นเนี่ยวันที่เจ็ดก็สิ วันที่เจ็ดไปห่อข้าวต้มหมอวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดก็มีงานไหม ตะวันแดงสารคาม เออวันที่แปด วันที่แปดก็สิไหว้ครู เปิดฤดูกาลนะครับ เปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ก็จะเต็มรูปแบบของหมอลำใจเกินร้อยเล่นตั้งแต่สามทุ่มฮอดสว่าง นะครับสามทุ่มฮอดสอดแจ้ง
เพีย เขาขนมเปียไป
ก็ความพร้อมถ้าถามมา อืมตอนนี้ผมประเมินเท่าไหร่ ผมน่าจะให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็สูงกว่าทุกๆปีอยู่แต่ความมั่นใจกับเกี่ยวกับผลงานน้องๆก็แดนเซอร์เนี่ยคือทุกคนแบบผมรู้สึกเวลาไปนั่งดูซ้อมก็รู้สึกอุ่นใจ นะครับ ก็รู้สึกสบายใจ
แจ้งแล้วบัดนี้
แจ้งบักคักเลยบัดนี้บ่ต้องเปิดแฟลชก็ได้ โอเค ก็รู้สึกสบายใจครับ เวลาไปเบิ่งน้องๆซ้อมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะพร้อม แล้วก็จะแน่นด้วยการเต้น นะครับ คู่ต่างๆ น้องๆทุกคนก็ คือ หน้าตาดีหุ่นดี เออโดยเฉพาะแดนเซอร์ผู้ชายของใจเกินร้อยปีนี้เต้นแข็งแรงมาก นะครับผม